ฟาดเลย
ได้พี่ โอ้โห
มานี้ มานี้มาตายตรงนี้มาตายกับแก๊กนี่มา เดี๋ยว
โคตรเจ็บเลยโหเกือบตาย
หามั่วๆไปก่อนงมๆไปก่อนเอา
เอา <laughs>
โปอ๋อโปอ๋อ คลิปนี้นะครับผมเป็นการถ่ายแบบเล่นๆกันนะในมือเคสที่หมดแต่ว่ามันออกมาฮาก็เลยว่าเอามาลงดีกว่าเป็น moment นะครับในการเล่น Grakk ครับสองตาติดเลยก็ได้เป็น moment แบบดึงแบบกระจุยกระจายดึงแบบดึงแบบโดนจัดๆอะจนแบบจนแบบ <laughs> ฝั่งตรงข้ามรำคาญอะทุกคนคือดึงดึงดึงอยู่นั่นอะดึงอยู่นั่นอะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับเพราะว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยยังไม่กด subscribe เลยก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่เติมเกมผ่านเว็บเติมเกม ดอท คอม โดยใช้ Shopee Pay ในการตัดเงินเนี่ยนะครับก็ผมมีสิ่งดีๆมาบอกนะครับก็คือเป็นโค้ดส่วนลดนี่แหละนะครับทุกครั้งที่ทุกคนเติมห้าสิบบาทขึ้นไปเนี่ยถ้าหากทุกคนใส่โค้ดนี่นะครับทุกคนจะได้รับเขาเรียกว่าส่วนลดสิบบาทนะครับทุกครั้งเลยก็จากที่ประหยัดอยู่แล้วเวลาใช้ Shopee Pay นะครับก็จะประหยัดไปอีกนั่นเองโค้ดที่ว่านั้นก็คือโค้ด อาร์ โอ วี วาย เอ สิบ นะครับผมเป็นโค้ดที่ใช้แล้วก็อย่างที่บอกไปได้รับส่วนลดสิบบาทนะครับโค้ดนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกรานะครับไปจนถึงวันที่หกกุมภาเลยก็วันเกิดผมพอดีนะหกกุมภาก็อย่าลืมใช้กันเยอะๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการใช้โค้ดตรงนี้เพียงแต่ว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทำให้ทุกคนได้รับส่วนลดสิบบาทนั่นเองก็อย่าลืมไปใช้กันล่ะ Shopee Pay
ผมได้ทันอีกแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ดึงเองฟาดแล้วกันนะเอามาพี่ดึงเองฟาด
อีกตัวเดิม ได้เลยพี่เรามาคอมโบคอมปุย
มันอยู่นั่น
พี่ เฮ้ยโคตรไกลอ่ะ <laughs> ตายอ่ะ
ด
นอนเหรอนอนไวเกิน
ึง
อ่า
ไม่เขาบอกว่าเขาไม่คุยกับอาเข้าใจไหม
ใช่เขาเป็นคนที่แบบอะไรหมาหัวเน่าอ่ะ
มานี่
เออ มาแล้วจู้ หัวจ้า
โอ้มันวิ่งโคตรเร็ว
ฆ่ามัน
โอ้ไม่แรงเลยว่ะพี่ไม่แรงแถมไม่เข้าอ่ะพี่
มานี่
เออ
โอ้โหเทลตัวเดียวแม่งตีไม่ตายสภาพ
เอา
ตีไม่ถึง
ตาบอดหรือเปล่าบู
เว้ย
มานี่
ปะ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 
โอ้โหเทลตัวเดียวเอาไม่ลงอีกแล้วเหรอลุงหมี
อุ้ย นี่แน่
มานี่
เอาโดนด้วย
ปูปู ปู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 ปิด damage ให้อยู่ ปูถอยมันแรงมากไอฮายาโคตรบรมโกงปู
โอ้
Help me please my brother
ตายเลย
ผมผมทุบไบโอทีเดียว
ดึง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 
มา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 เอ็มมาเอ็มมาเอ็มมา
หายเลย ได้พี่ได้ได้
เอ็มมาดิ
แรงจัดไฟฟ้ามาแล้ว
มันมันเดินไปหาปูนะ มานี่ปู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 เอาตัวนี้ตัวหลังสนิทฟาดฟาดนิดนิดฟาด
นี่ <laughs> ทีเดียวตายเลย
ฟาดตัวต่อไป แทงตัวต่อไปจิ้ม
พี่ดูดิ โคตรแรงอะพี่
มันเกิดเลย
ทีละสามสี่ทีเอง
มันเกิดแล้วเลย
ไปพี่
ยืนนิ่ง
ดูดิอะยังไหวอ่ะ
ยืนนิ่งไงยืนนิ่งไง ยืนนิ่งไง ยืบแงบ ดึงแล้วฟาด
หายยังไหว
ดึงแล้วฟาด
ดีจ้า
แอด
ดีจ้า
แอด
ใช่ใช่
แอดปูทุบเออลอย ถอยปูถอยถอยถอยปูฟาดเลย
ได้พี่ โอ้โห
มานี้ มานี้มาตายตรงนี้มาตายกับแก๊กนี่มา เดี๋ยว
โคตรเจ็บเลยโหเกือบตาย
หามั่วๆไปก่อนงมงมไปก่อนเอา
เอา
งมงมไปก่อน
ตายเฉย เฮ้ย
งมงมไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยบ้ายิ้ม
ฟาดเร็วเว้ย เทสปฏิกิริยาไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ทอมโดนสตันเผื่อมีตัวโดนอะ
แมว เอา
เอา
งงงง
มาอีกแล้ว
อยู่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 ติด ว้าว ฟาด
โอ้ยเออ
นี่แด่ อุ้ย
มานี้มานี้
มาหาเอกตี้เลยพี่
มานี้เดี๋ยวรอก่อนรอดีเลยก่อนเอ้า
อุ้ย
อะไรของเจ๊เขาวะกุ๊กกุ๊กเอ้า
อุ้ย กูเอา
กุ๊กกุ๊กเหรอ
เอา กูกูก่อ
กุ๊กกุ๊กเหรอ
เฮ้ยไม่ยอมแพ้อะไรวะน่ะ
เอ้า
ยอมแพ้พี่ เออเจียนอะ
เหี้ยแล้วมาด่าคนอื่นกุ๊กกุ๊กแล้วก่อนยอมคืออะไร
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับ ROV ก็มี skin ใหม่เข้ามามากมายเลย แต่หนึ่งใน skin ที่น่าสนใจนั้นก็คือ skin วูคองครับวูคอง skin Legend นะครับถูกขายในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นะ ก็อีก สี่ วันก็จะออกแล้วนะครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ มีเป็นแพ็คเลยเว้ยทุกคนเนี่ยถ้าเราซื้อเป็นแพ็คพร้อมตัวละครเนี่ยจะอยู่แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าใครที่ยังไม่มีลิงก็แนะนำซื้อแพ็คนี้นะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีแล้วก็ซื้อแบบนี้ไปก็ได้ครับ คุ้มดีเนี่ยซื้ออย่างเงี้ย อ่าจัดไปอย่างจ้าบเลยลิงม่วงแรดก็มีนะครับนี่เห็นไหมแรดก็สองเก้าเก้าเหมือนกันผมก็ยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อไป อย่างจวดก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตที่อยากจะมาแจ้งทุกคนครับที่ที่เดิมกุ๊กกุ๊ก
กึกกึก เมื่อกี้บอกกุ๊กกุ๊ก
มันไม่กดแล้วกูว่าเดี๋ยวหาเก๊กหาเก๊กหา
เฮ้ย
เฮ้ยกดกดว่ะกด
เก๊กหาเก๊กหาเก๊กเอ๊ะเอ๊ะ
พี่ย่าพี่ย่าคอมเบอร์เดิม รอเลยพี่ เฮ้ย คนเหรอว้าว จ้าเอตัวเอง
กุ๊กกุ๊ก
<laughs>
จับ อืดกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กไอตัวไหนวะเมื่อกี้เนี่ยจำไม่ได้ที่เล่นไปโอ้ผมใส่เลือดให้ผมใส่เลือดให้ผมต้านสถานะให้ด้วย โอ้ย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 เฮ้ย
โอ้ยเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้เย่วัก
โบทีเดียว
เอายังไม่จบ
เอาเอาไม่จบไม่สิ้น
กุ๊กกุ๊ก ไม่มีที่มันได้ผุดได้เกิด เอา
เอาว่าไงจ๊ะ
กุ๊กกุ๊ก
โกโก้โกวา
มับ เล่น น้องๆจัด skill จับเออเอา
มาดิมาดิ
ไม่ไหวแล้วมันกุ๊กอยู่นั่นอะ บับ บับบับ ฟับ
<laughs>
ฟาด
ตาย
อืมละ
พี่พี่พี่
อะไรนักหนาวะฮะ
<laughs> แบะ
เฮ้ย
แบะ
เฮ้ย มั่วมั่วไปละกันอ้าวอ้าวอ้าว
ว้า วเจออีกแล้ว มานี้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 เอา
เออมานี่
นี่นี
นี่เลยไป
่
มานี่สักตัวได้ไหมล่ะ
อ่ามานะครับกัปตัน
มากันหนึ่งกันตอนนี้
มา
กัปตันผม่
นี จะไปไหน
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวเตะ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 มาตัวเตะมา
หนึ่งวิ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 มาดิมาดิเตะดิเตะดิ <laughs>
โอ้โห มานี่ไม่ต้องสารอะไรทั้งนั้นเองเอาให้มันตายก่อนที่พี่จะตายเหอะจริง
เฮ้ย <laughs>
สวัสดีค่ะแม่คนสวย
สวัสดีจ้านี่เด้
หน้ามืด
<laughs>
เฮ้ยเกินไป
เย้
ไป ไปเกินไป
ดึงมันออกมาพี่กระชาก
เดี๋ยวกูส่องให้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปส่องให้เดี๋ยวมึงรอลาก
อะไร ฮะซานิด
ง่ายหรอง่ายหรอ
เดี๋ยวกูไปส่องให้เดี๋ยวกูไปส่องให้
อะไร ดึงพันเมตร
เฮ้ยโดนแต่เอ็มไม่
เอา ไอ้เหี้ยเอ็มไปไหน
ผมจะเอาเนี่ย
ไปนู่น
ปูปูปูมา
จะเอาที่มันบอกว่าอ่อนให้
ปู
ระวังไอ้มิ้น
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย
ปูต้องสู้ปูปูต้องสู้ปูต้องเลือกที่จะสู้
โอ้ สู้สู้โอ้โหกูตีไม่เข้าเลย
ตายแน่ปูปูถอยมาก่อนไหม ถอยมาก่อนปู
เออ โปอ๋อโปอ๋อ
<laughs>
ตีป้อมกลัวแพ้ดิ
เอา
<laughs> มึงย้ายกูตีหน้ามึงไหมล่ะ
<laughs>
ตีไปตั้งหลายตัวแล้วบอกตีป้อมมึงกลัวแพ้อะไรเหรอ
พี่ทีมเราคิวไปห้าสิบกว่าตัว
มานี
ว้าววัด่ดีจ้า
มานี่สตันกูอยู่นั่นแหละมาเอาเพิ่งเดินออกจากบ้านมาเองเอาตายแล้วเหรอใส่เลือดใส่เลือดใส่เลือดให้ลุง
มานี่เอาเอา ตายอีกแล้วเหรอ
ย่าย่าช่วยกูทีย่าตรงนี้
ตายอีกแล้วเหรอ
เอาหมดหน้าเลยคนเดียว
ไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไปไหนเออจะไปไหน
หนอ
มาล่อ
ไปแล้วเก่งตัวเบลเลย
เก่งตัวมันเลอะเลยอ่อนให้เด็กมันโต
แม่ง
ดูดิเขาพิมพ์กันไม่หยุดเลยพี่เขาร้อนมากอ่ะแป้นเขาร้อนจัดอ่ะ
อืม พี่อืม อืมเออมันจะเตะพี่เหรอ
อะไรอะไรจะทำอะไรพี่ผม
ไม่เกี่ยวติดนะเมื่อกี้เกี่ยวแล้ว
แอดแตด
อ่านี่นี่ <laughs> อะไรอะไรมาดิมาไหลสิมาไหลเราสิ
อะไรอะไรอะไรบ้านไหล ดึงมานี่
ดึงมาอีก
อันติด้วยห
เฮ้ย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 
ูเฮ้ยชนะอย่าตายชนะอย่าตายเอ้ยเออเออถูกต้องแล้ว อืมเอาให้ตายตายไหม
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
ไวโอตายแทน โอ้โห
โอ้โหเวยเลย
ตัวเพื่อนกูใหญ่กว่า
สันสันนิดสันนิดสันนิดอยู่นี่แหละ
ใหญ่ขึ้นทุกวันแล้ว
สันนิดอยู่นี่แหละสันนิด นิดเอ้ยปะ
ดีนะไม่เอาไอ้ดาร์กมา
นิดเอ้ยทีมเราตายไปแล้วนิดเอ้ยนิด
กระ ที่จอดออก
ไม่ <laughs> หมดเลย
เหี้ยเอาไงดีนิด
ดึงมาดิพี่
ไปก็ไปไม่ถึง มานี่มา
เกมพลิกปะเนี่ยเกมพลิกปะเนี่ย
มีโอกาสอยู่มีโอกาส
ลากเข้าบ่อหลังเลยย่า
รอก่อนพี่ เอาปั๊มนี้เอาปั๊มนี้ หือหือห้าวเหรอเราอะดื้อเหรอ
อือ อือ อือมึงดูมันอันติกู
อย่ามาดื้อนะ ถ้าดื้ออย่างงี้แบบไม่แบ่งโล่มาให้กินเลยนะ
สกิลอ่านแล้วรู้สึกหา
อือจบแล้วต้องจบแล้วป่ะ
ไปไหนไปไหนอือหือ
ตามมาอย่าให้มันกลับบ้านอีนาตาโยงเนี่ย
ไปไหนครับ
แล้วดูตัวดิ
โอ้ยอย่างใหญ่แล้วมันมันใหญ่อย่างเงี้ย
passive มึงจำได้ไหม passive ที่เป็นเคียวอะ
น่าจะเป็นพลาสติกมันอะเวลาแบบ
อ๋อมันยิ่งดึงเยอะมันยิ่งตัวใหญ่
โซ่อะกี่อันแล้วอะตอนเนี้ย
ช้อน
เดิน
ห้าซ้อนได้สูงสุดห้าสิบอ่ะเพื่อน อะไรวะโอ้ยพี่เคยโยก
เออหลบเลย
เออ
ไปไหนล่ะอะไรอะไร
หลังหลัง
ทำอะไรหือทำอะไร หือเราอะเราอะจะทำอะไรหือ
บ
หือ
ูด
บัสมีเกิด
เลือดเยอะด้วย
มีอีกไหม มีอีก
บูด
นะได้เลือดด้วยนะอันนั้นนะ
ไหม มีอีกไหมคาบอกหือไปไหน
ไปไหน
เออไปไหน
ออกมานี่มองออกมานี่ดัก
รอรอคาบอรอคาบอ
กลับมารับไก่เอ้า
แพท เป็นโตโร่แล้ว
ปากมึงดีพูดว่าแตกแล้วแหละไอคลิปตัวนี้ตีโคตรแรงป้อง ป้อง ป้อง
passive แม่งทำให้มึงกลายเป็นโตโร่ไอ้เหี้ยเลือดสองหมื่นนะ
เออเลือดเยอะจริงทุกคนเพิ่งสังเกตนะครับว่าเก๊กมันยิ่งฆ่าหรือว่า
เท่
assist มันจะบวก เอช พี ไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดห้าสิบ stack ก็ยังไม่ได้ลองเก็บถึงขนาดนั้นนะได้สูงสุดก็สามสิบกว่านี่แหละตัวอย่างใหญ่เลือดอย่างเยอะเลยก็ถ้าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ